พี่สนับสนุนพ่อในการต่อสู้กับตระกูลมู่ใช่ไหม เจิงสี คนนอกจะคิดยังไง ถ้าข่าวเรื่องนี้หลุดออกไป ใครจะกล้าร่วมมือกับเรา สันก็แค่ช่วยจัดการให้มันจบจบ เจิงเปย พวกขยะตระกูลมู่ทำอะไรก็ล้มเหลวมาหลายปี มันควรจบสิ้นได้สักที แต่ว่า เธอเป็นห่วงไอ้ขยะมู่เฟิงคนนั้นอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก มันจะไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นหน้าอีกแล้ว เพราะมันตายไปแล้ว พี่ฆ่าเขางั้นเหรอ ก็มันชอบมาก่อแกะเธอ เป็นแค่ลูกเมียน้อย มันตายไปก็ไม่มีใครสนใจหรอก ถ้าพวกตระกูลมูไม่ได้บ้า พวกมันคงไม่กล้ามีปัญหากับตระกูลเรา พ่อตัดสินใจแล้วว่าจะดองกับตระกูลหวัง เธอต้องเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลหวัง สะสันไม่อยากแต่งงาน น้องสาว เธอไม่มีทางเลือกหรอกนะ ซันได้จุติใหม่แล้วสินะ เจ้าของร่างเดิมเองก็ชื่อมู่เสินเฟิงด้วยเช่นกัน เดิมทีสันเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยาก ในโลกอมตะสันใช้เวลาไม่ถึงพันปีในการฝึกฝนเข้าสู่ระดับจักรพรรดิอมตะ จากนั้นสันก็ตระหนักได้ถึงต้นกำเนิดของร่างกายเต๋าจนเข้าสู่ระดับที่สูงกว่าได้ ข่าวนั้นรั่วไหลออกไปโดยไม่คาดคิด สันถูกรุมโจมตีโดยพวกจักรพรรดิอมตะสามคน แม้ว่าสันจะฆ่าจักรพรรดิอมตะได้สองคน แต่สุดท้ายทางร่างกายและจิตวิญญาณของสันก็เสียหายอย่างหนัก โชคดีที่ยังเหลือเศษเสี้ยววิญญาณ สันได้ยินมานานแล้วว่าดวงดาวสีฟ้ามีพลังวิญญาณที่เบาบางมาก แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะแย่ขนาดนี้ ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ ฉันคงจะฟื้นฟูการบ่มเพาะได้ถึงการรวบรวมลมปราณระดับห้าก็เท่านั้น เมื่อฉันได้เข้าร่างของนายมา ฉันก็จะสืบทอดกรรมของนายด้วย ฉันจะล้างแค้นแทนนายและปกป้องครอบครัวของนาย และเมื่อทุกอย่างจบลง ฉันจะกลับไปสู่โลกเทพเจ้าอีกครั้ง จะทำอะไรซันน่ะ ซันมาจากตระกูลมู่นะ แม้ว่าดวงดาวสีฟ้าจะมีผู้ฝึกฝนอมตะไม่มาก แต่ว่าทิวทัศน์น่าสนใจ ชื่อจีอยู่หลิง อายุ สิบแปด ปี ลูกสาวแม่บ้านประจำตระกูลมู่ สันรู้อยู่แล้วว่าเธอคือลูกสาวของแม่บ้านตระกูลมู ฮ่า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 ที่ออกมากลางดึกแบบนี้ก็เพราะว่าอยากสนุกไม่ใช่หรือไง ปล่อยสันไปเถอะ สันจะรีบไปตามหานายน้อย นายน้อย หมายถึงลูกเมียน้อยนั่นน่ะเหรอ สาวน้อย ผิวเธอดีมาก ให้สันดูหน่อยสิจ๊ะ คิดจะทำอะไรของแก เธออยากให้สันทำอะไรกันล่ะจ๊ะ ไอ้พวกสารเลวเอ๋ย กลั่นแกล้งผู้หญิงตัวเล็กๆ พวกแกน่าสมเพชจริงๆ นี่คือธุระของตระกูลเจิง คนที่ไม่เกี่ยวออกไป ถ้าพวกแกคิดจะทำอะไรเธอก็ต้องถามฉันก่อน นายน้อย ท่านกลับมาแล้ว ไอ้เวรนี้หาเรื่องตายหรือยังไง เสือกไม่เข้าเรื่อง ไอ้เวรนี้อย่าเก็บตัวจริงๆสินะ หา ฉันแนะนำให้แกยืนเฉยๆ ไม่งั้นฉันจะกระทืบให้ตาย ไอ้เวรเอ้ย พวกแกเป็นแค่ผู้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้จะมาเทียบกับฉันที่เป็นผู้ฝึกฝนอมตะได้ยังไง เมื่อกี้พวกแกบอกว่าจะกระทืบฉันให้ตายใช่หรือเปล่า ไอ้ลูกเมียน้อย ฉันคือลูกพี่ลูกน้องของเจิงเป่ยนะเว้ย แล้วมันยังไงล่ะ ฉันไม่สนหรอก ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วนะ นายน้อย ในที่สุดฉันก็หาคุณพบ ร่างเต๋าแต่กำเนิด ถ้าหากตั้งใจฝึกฝน ในอนาคตจะกลายเป็นจักรพรรดิอมตะได้อย่างแน่นอน หลังจากนี้เดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเอง พวกเรากลับบ้านกันก่อนเถอะนะ หัวหน้าครอบครัวรอนายน้อยกลับไปอยู่นะคะ กลับบ้านกันเถอะค่ะ กล้าดียังไงถึงได้มาทำร้ายฉัน มู่เสินเฟิง ฉันจะทำให้แกต้องเสียใจ พี่สาย ฉันถูกรังแก มู่เสินเฟิง มันแข็งแกร่งจนน่าประหลาดใจ ผมบอกไปแล้วว่าผมเป็นลูกพี่ลูกน้องคนสนิทของคุณ ถ้าเรื่องนี้แผ่ออกไป คุณจะเอาหน้าไปไว้ไหน อะไรนะ นี่แกถูกมู่เฟินเซิงทุบตีงั้นเหรอ มันควรจะตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้พวกไร้ประโยชน์ทำงานไม่ได้เรื่อง ตื่นได้แล้ว ออกไปจากที่นี่ซะ เรียกคนมาซะพรุ่งนี้เราจะไปที่ตึกเทียนเอ๋อเพื่อจัดการมู่เสินเฟิง ตึกเทียนเอ๋อ แม้ฉันกลับมาแล้ว ดูสิว่าใครมาด้วย อ่ะฮะอ่ะฮะนายน้อย เป็นคุณจริงๆด้วย ฉันจะส่งซาให้นะคะ ผมบังเอิญพบยู่หลินบนถนนก็เลยกลับมากับเธอ เดี๋ยวผมจะส่งซาเอง ตอนนี้คุณป่วยอยู่ นอนพักก่อนเถอะนะครับ ขอบคุณนะคะ นายน้อย มันยังอยู่บนนั้นและไม่เคลื่อนไหวใดๆเลย ไปจัดการมันซะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะรับผิดชอบเอง โอ้ เป็นแกจริงๆ ด้วยสินะ แกกล้าดียังไงถึงมาที่นี้ ฉันให้เวลาแก สามสิบวินาที รีบพาพวกของแกออกไปจากที่นี่ซะ เมื่อกี้แกพูดว่าไงนะ พูดใหม่อีกทีสิ เสี่ยวหลิน ทำไมข้างนอกถึงเสียงดังขนาดนั้น เธอเข้าไปอยู่กับคุณป้าและอย่าออกมา ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ค่ะ ระวังตัวด้วยนะคะ ศาลให้โอกาสพวกแกแล้ว ในเมื่อไม่ฟังกัน เดี๋ยวฉันจะสั่งสอนให้เอง ฆ่ามันซะ พี่สายเชิญดื่มซาก่อนครับ นั่งลงซะ เวลาฉันพูดฉันไม่อยากเงยหน้ามองแก เข้าใจแล้วครับพี่สาย บอกฉันมาว่าแกอยากจบเรื่องนี้ยังไง พี่สายโปรดใจเย็นก่อนนะครับ ผมจะชดเชยให้สามแสน สองล้าน พี่สายมันไม่เยอะเกินไปหน่อยเหรอครับ พวกแกทำให้ฉันกลัวก็ต้องชดใช้ให้สะสมไม่ใช่หรือไง ไอ้พวกไร้ค่ายังไม่รีบไปจัดการเรื่องเงินอีก พี่สายโปรดรอสักครู่นะครับ แกน่าจะฟังคำเตือนของฉันตั้งแต่แรก ฉันปวดคอมานวดคอให้ฉันหน่อยสิ แบบนี้โอเคหรือเปล่าครับ ติงธนาคารได้รับเงินสองล้าน เร็วดี แกไปได้แล้ว ถ้ายังมีครั้งต่อไปอีกแล้วก็ไม่จบง่ายๆแค่นี้แน่ แน่นอนครับ ครั้งหน้าผมจะไม่มารบกวนพี่ชายอีกแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ บอสครับ ไอ้ขยะนี้มันแข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณเจิงให้ผมเรียกคนมาเพิ่มอีกดีไหมครับ ถ้าพวกแกไม่ไร้ประโยชน์แล้วก็ฉันคงไม่เสียนะ หลังกลับไปแล้วฉันจะจัดการกับพวกแก ตระกูลเจิง พี่เจิงเป่ยออกไปและกลับมาด้วยสภาพที่ดูไม่ได้เลย เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ นายน้อยไปมีเรื่องและพ่ายแพ้ เขาเสียเงินไปสองล้าน ตอนนี้นายท่านกำลังดูนายน้อยอยู่นะครับ พี่ชายของฉันชอบอวดดี การที่เขาได้รับบทเรียนก็เหมาะสมแล้วละ รู้แผนการเดินทางของหูเสี่ยวฟานแล้วหรือยัง หูเสี่ยวฟานเป็นแก้วตาดวงใจของตระกูลหูแห่งย่านเป๋ย การมีสัมพันธ์ที่ดีกับเธอจะส่งผลดีต่อตระกูลเจิ้งของเราในอนาคตด้วย เธอจะมาถึงยู่โจวเวลาแปดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ และจะกลับไปย่านเป๋ยหลังจากนี้อีกสามวันครับ ที่แรกที่เธอจะไปคือที่ย่าตง เข้าใจแล้ว หาโอกาสให้ฉันได้เจอเธอที ตึกเทียนเอ๋อ พักผ่อนเถอะนะ จะไม่มีใครมารบกวนอีกแล้ว ฉันสัญญา อย่าไปเลยนะ ฉันกลัว ฉันนอนไม่หลับ งั้นฉันจะรอให้เธอหลับก่อนก็แล้วกัน ขอบคุณนะคะนายน้อย เอาล่ะ เอาล่ะ นอนเถอะ ไม่ต้องกังวลนะ ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องมากมายในวันแรกแบบนี้ ฉันได้ยินมาว่ามีของน่าสนใจขายอยู่ที่ย่าตง จะมีอะไรที่ช่วยฟื้นฟูการฝึกฝนของฉันได้หรือเปล่านะ